เจ้าค่ะ อาเรียนเจริญศรัทธา
สวัสดีครับเพิ่งมาถึง
แม็กตรงนี้หน่อย
บริเวณพื้นที่วัดครับ
เราก็งงเหมือนกันเครื่องเริ่ม error
จุดที่เราจะมาทำบุญนะ งานประจำปีของ
พระองค์หนึ่งนะ
ที่นี่ครับ
สาธุ วัยรุ่นถือไว้ก่อนนะเดี๋ยวลืมแล้วอธิษฐานปัจจัยใส่
เจดีย์มิ่งโมลีศรีบูรพาครับจังหวัดชลบุรีครับ กับบรรยากาศ
ให้เจ้าหน้าที่เขาเลยนะ
กลางคืนเลยประมาณสักทุ่มเศษๆครับ เพิ่งมาถึง
ตอกย้ำถึงศรัทธา เอาเรียนเจริญศรัทธา
นะครับ จุดที่เราจอดรถบริเวณด้านล่างนะ
ได้ใบดีหรือเปล่าวัยรุ่นได้ใบดีไหมนะได้เซียมซีได้ใบดีไหม
ลานจอดด้านล่าง แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นเขาไป
กลับบ้านนะถ้าไม่ถือไปไว้ใต้ตะเกียงแล้วเติมน้ำมันนะเป็นการแก้เคล็ด
หน่อยหนึ่ง นี่นะครับ
เอาไปสอดไว้ใต้ตะเกียงวิธีแก้เคล็ด
เส้นที่เราจะขึ้นเขานะ
ท่านใดที่เสี่ยงเซียมซีแล้วได้ใบที่ทำนายแล้วออกมาไม่ค่อยจะดี
ก็งานก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่
อ่านแล้วไม่สบายใจ
15 กุมภาพันธ์ถึงวันที่
ก็เอาไปไว้
22 กุมภานะครับปี 69 นะ
ใต้ตะเกียงน้ำมันและเติมน้ำมันตะเกียงจะได้เผาทุกข์เผาโศกเผาโรคเผาภัยเพราะเป็นเสนียดจะไรความยากความจนจนหัวคอตามบทแข้งบนขาจะได้เผาไปเลยนะเป็นการแก้เคล็ดนะวิธีการแก้เคล็ด
ในจุดที่เราจอดก็ เราจะจอดบริเวณด้านล่างนี่แหละเมื่อกี้ นะแล้วก็เดินขึ้นไป นะครับ
นะ อ๋อแก้เคล็ดทำไมไม่ใช้น้ำมันมวยอะเหรอโยมอันนี้มันคนละเคล็ดกันนะ
ก็ด้านบนก็จอดรถได้อยู่นะแต่มันจะชันไงแนะนำว่า จอดบริเวณด้านล่างก็ได้
อันนี้เคล็ดคนละเคล็ดกันนั่นเคล็ดขัดยอกถ้าเคล็ดขัดยอกต้องใช้น้ำมันมวยคนละเคล็ดกันอาเรียน
ง่ายดี ฝั่งนี้ก็ลานจอดเหมือนกันมันจะชันหน่อย นี่ เจดีย์ที่เราเห็นสีเขียวๆนู่นแหละ
เจริญศรัทธา
นู่นบนเขานู่นแหละ
วันนี้มา 3 คนนะ
ก็จะเป็นงานประจำปี
มาพี่ชายน้องสาวแล้วก็น้องชาย
นมัสการ หลวงพ่อโสธรนะ
อนุโมทนาบุญด้วย
ของบริเวณเจดีย์
สา
แล้วก็ด้านในก็ประดิษฐาน
ธุ ร่วมบุญกับเรา
รูป หลวงปู่เกี้ยงนะวัดเนินสุทธาวาส
อนุโมทนาบุญด้วยนะ
เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ทางชันอยู่นะ
คนจะรวยเนี่ยเรียกไม่ยากหรอกเรียกปุ๊บๆมาปั๊บจะได้รวยประจำรวยไวๆนะ
ชันอยู่นะ แล้วก็จะขึ้นบันไดประมาณสัก 30-40 ขั้นอยู่นะ
ติแล้วโยมอธิษฐานนะรอแค่มือ
นี่จุดบันไดที่จะขึ้น
เช่นการหน้าแดงมหาธาตุเจดีย์อธิษฐานนะ ให้รวยรถรวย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 ให้เจ็บ
ไป เดี๋ยวเดินขึ้นบันได เดี๋ยวให้ดูจุดที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้
เลยทีเดียวให้หมดทุกข์หมด
ถนนที่เราเดินขึ้นมานะ ตอนแรกจอดรถไว้บริเวณด้านล่าง โอ้ด้านบนลมเย็นเลย
ใจขอ
นี่เราเดินขึ้นมา
ใจละ
เหนื่อยเหมือนกันนะเพิ่งกินข้าวอยู่เมื่อกี้ กินข้าวเสร็จก็มา
อนุโมทนาบุญด้วยนะ
นี่บันไดกว้างเลยนะ
เจ๊รับนะโยมนะ
ดู สังเกตบันไดกว้างจัด
อนุโมทนาบุญด้วยนะ
น่าจะประมาณสัก 30-40 ขั้นได้อยู่
ว่ากันต่อไปคนจะรวยได้อะไร อนุโมทนาบุญให้น้องสาวใจดี มาร่วมบุญกับเรา
งานประจำปีเลย เปิดวันนี้วันแรกเลย ก็จะถึงวันที่ 22นั่นแหละกุมภาพันธ์ ไป วันแรกคนยังไม่น่าเท่าไหร่
นะอันนี้เป็นของเก่าของแก่ของเก่าของเก็บอันนี้ไม่มีอีกแล้วเราไม่ได้ทำขึ้นมาใหม่นะโยมนะบางคนก็ว่าเราทำ ออกมาทุกปีทุกปีทุกปีนะเราไม่ได้ปั๊มไม่ได้พิมพ์นะอันนี้เป็นของเก่าของแก่ของเก่าของเก็บทำลายบล็อกไปแล้วนะ
โอ้ยถึงแล้ว มหาธาตุมิ่งโมลีศรีบูรพา
ปลูกเสกไว้มีหลายแบบนะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างก็หมดแล้วไม่ต้องมาถามหา
เสียวอยู่นะ ด้านบน
บางสิ่งบางอย่างค้นเจอมาก็เอามาให้เราได้ร่วมบุญกันถ้ายังไม่มีก็ขอกราบประทานอภัยด้วยนะ เรียนเชิญเจริญศรัทธาคณะนี้ใครที่ยังไม่เคยมาไปไหว้พระไปก็ไปแลกได้ที่เจ้าหน้าที่นะอยู่บนโต๊ะแลกเงินอยู่ตรงนั้นเขามาแล้วใครอยากจะตักไปข้างบนก่อนก็ได้แวะหน่อยเขาแวะนะ อนุโมทนาบุญด้วยแวะเสื้อพี่เสื้อแดงเขาแวะสาธุ เดี๋ยวรอสักครู่นะ
เนี่ยครับ หลวงพ่อโสธรจะอยู่ด้านบนนะ
อนุโมทนาบุญด้วยจ้า
ด้านบนเจดีย์นั่นแหละ
เอามาแล้ววัยรุ่นชลบุรีมาแล้วอย่าเพิ่งไปนะอธิษฐานเลยอธิษฐานก่อนจ้า คณะนี้ นะขึ้นเขาลงมาแล้วอย่าลืมทำบุญนะผ้าห่มองค์มหาธาตุเจดีย์แล้วอย่าลืมนะท่านใดนะไม่มีที่ดินไม่มีที่นาไม่มีที่ไร่ยอมเข้ามาสร้างกุศลตรงนี้ด้วยการเป็นเจ้าภาพที่ดินถวาย
โอ้ สูงเลย ด้านล่างก็ทำบุญวันเกิด
ให้กับบวรพระพุทธศาสนาตารางวาละบาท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 นะปีนี้ผู้ใหญ่น้องเขาบอกว่าเขาจะขายเขานะขายเขาตารางวาละบาทเขาว่างั้นเขาเห็นวัดเนินสุทาวาสนะขายที่ดินบ้างปีนี้ผู้ใหญ่น้องเขาจะขายเขามีใครมาซื้อหรือยังเขาเนี่ยโถน่าสงสารยังไม่มีสักใบ
แล้วก็เดินขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งนะเนี่ยขึ้นเขาอีกนะเนี่ย จุดทำบุญจุดแรก
นะสาธุโยมจะซื้อเขาใช่ไหมเอาละ ธุเอาสักคนละ20 ตารางวานะ อนุโมทนาเขียนเลยเขียนออกโฉนดออกโฉนดก่อนเขียนชื่อก่อนเขียนชื่อนามสกุลนะนี่เขียนตรงนี้
บันไดกว้างอยู่นะ
ชื่อนามสกุล ดู ขาย แล้วก็เนี่ย20 ตารางวาช่องสุดท้ายเลย 20 ตารางวา
เนี่ยจุด บูชาดอกไม้ธูปเทียน
แล้วก็เขียน 20
เข้าประตูมาก็เจอเลย
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาฉีกโฉนดให้สาธุเอากลับไปบ้านนะโฉนดนะโยมนะเป็นโฉนดเอาไปเยี่ยมต่อก็ได้อย่าทำ
20 บาท
ผ่านเลยโฉนดเนี่ย มันฉีกผิดมันต้องมี
นี่ หลวงพ่อโสธรจะอยู่ เป็นพระประธานด้านในนะตรงกลางพอดี
จากผ้าพม่าเปล่าเขียนทางราคา ที่ดินมาจากพม่าเลยเหรอ ต้นหาแจ้งมาได้หาตรง
ตั้งราคาวัฒนธรรมนี้เพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสและขอเชิญเจริญสถานได้เลยนะจ๊ะเท่าไหร่ก็ได้นะจ๊ะ
เนี่ยหลวงปู่เกียง รูปเหมือน
ใครอยากจะทำทานนะก็ไปตรงโน้นเลย
วันแรกคนยังไม่ค่อยแน่นนะ
นะตรงพระองค์โยมอยากจะปล่อยยายก็ไปปล่อยนะไม่ใช่ปล่อยนก
คนยังน้อยอยู่ แล้วก็ด้านบนก็มีถวายสังฆทานนะ
นกเอายายมาขายแล้วยายเอานกมาขาย โยมต้องไปปล่อยนกนะอย่าไปปล่อยยาย
บริเวณเจดีย์นี่แหละ
ยายก็มีตาข้างเดียวอยู่กับหลาน เดินมาจากนาเทียน
ปิดทองกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะอยากจะทำสังฆทานก็ขอเชิญเจริญศรัทธาได้เลยจ้าก่อนจะไปก็จะหรือก่อนจะลงไปก็ดีมาตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาสิ่งที่ดีกันเนาะ
ใหญ่ที่สุดใน
เอาสังฆทานมาแล้วมานั่งตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาสิ่งที่ดีไปแล้วก็ประเคนพระคุณเจ้าก็รับพรกันไปวันนี้กลับไปบ้าน
แต่ต้องเรียนนี้ก่อน อธิษฐาน สาวต้องเจริญเรื่องยากเนี่ยนะที่จะได้มาปั๊บ ใหญ่เลยนะ ชาวบ้านเขารู้เองนะอธิษฐานไม่รู้เราบอก
แต่ศรัทธาของญาติโยมเนาะเราไปตั้งราคาเท่านั้นเท่านี้เนาะ
อธิษฐา น อยากจะหาหลวงพ่อพุทธโสธรอยู่ข้างบน มาทุกวันก็พบเงินงานบริปลูกบ้านในหลังเลยทุกคนจะรวยเรียกเรียกมาแล้วสา
ด้านบนลมแรงมากเลย เดี๋ยวจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะยังมีอีกชั้นหนึ่งนะด้านบนเด็กชั้นที่3 แล้วนะ
ธุ เอาเส้นไหนบอกเขาเลย
เข้ามาเลย
ลมแรงมากนะครับ
เส้นแรกนะ
ขึ้นบันไดไปอีกชั้นที่ 3 แล้วนะ
พี่สาวหนูน้อยให้น้องเขาหน่อย
โอ้ลมเย็นเลยข้างบน
ต้องต่อข้างล่างนะมันถึงจะต่อ มันยาวเลยเห็นไหมเงินเพียบเลย
เดี๋ยวเราจะตีระฆัง ด้านบนแล้วกัน
เขาเรียกต่อเงินต่อทอง สาธุ
จุดชั้นที่3 ก่อนเข้าก็ตีระฆังกัน
เขาตอบยังไงเขาชอบแดงๆ ได้ไหม เอาถือแล้วกันถืออธิษฐานจุดนู่นหันหน้าหามหาธาตุข้างบนอธิษฐานนะขอพรขอบารมีขอแสงสว่างขอสิ่งดีๆจงบังเกิดมีแก่ตัวข้าพเจ้าและครอบครัว
จะตีระฆังรอบ บนเจดีย์แล้วกัน นี่ชั้นที่ 3แล้วนะเนี่ย
อธิษฐานเอาเลยนะ สาธุมันเริ่มย้อยแล้วใช่ไหมเราดึงขึ้นไปอีกหน่อยดีไหม ได้ไหม อ้าวเสียมาแล้วสวัสดีครับ อธิษฐานขอพรขอบารมีขอแสงสว่างขอสิ่งดีๆจงบังเกิดมีแก่ตัวของข้าพเจ้าและครอบครัวนะอธิษฐานเลยจ้ะ
วันแรกคนยังไม่ค่อยแน่นนะ นั่นแหละ สัก2-3 วันคนถึงจะแน่น เดี๋ยวตีระฆังเสร็จก็เดี๋ยวเข้าไปด้านใน โอ้บรรยากาศด้านบนสวยเลยนะ
ถึง สมาธิ
บรรยากาศด้านบน ด้านล่างก็มีร้านค้าอยู่นะ ตีต่อยังไม่ครบเลย
อารมณ์ธรรมเจริญศรัทธาว่ากันต่อไปคืนนี้คืนแรกนะ ฝากด้วยนะฝากงาน มหาธาตุด้วยมี8 คืน งานมหาธาตุมี8 คืน
ตีระฆังก็เวลาตีก็ตามเข็มนาฬิกานะ
เริ่มตั้งแต่ 15จบ 22
วนขวา นี่ ชั้นที่3แล้วด้านบน
ใช่ 1522จำง่ายๆ1522งานนะงานมหาธาตุเจดีย์ปีนี้1522ก็คือ15ก็คือวันนี้15วันสุดท้าย22ฝากด้วยนะ
เดี๋ยวเข้าไปด้านใน เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดู
เจดีย์คือวันไหน
บรมสารีริกธาตุ มองไม่เห็นเลย นี่ ชั้นที่3เดี๋ยวเราจะกราบฝั่งนี้แล้วกัน นี่ประดิษฐาน ด้านบน พระสารีริกธาตุน้อยๆนู่นตรงฉัตรนู่นนะ
ขอบารมีขอแสงสว่างขอสิ่งดีๆจงบังเกิดมีแก่ข้าพระเจ้าและครอบครัวอธิษฐานเลยนะ
เมื่อกี้ก็ไปกราบด้านในแล้วด้านบนเจดีย์
เอาเรียนเชิญเจริญศรัทธา จะได้รวยร้อนรวยเหลือรวยเรื้อรังรวยให้เข็ดรวยให้เสด็จไปเลยทีเดียวจ้า ที่ยังไม่เคยมาอย่าเพิ่งขึ้นไปบนเขาโยมไปไหว้พระประจำวันเกิดก่อนนะ ไปไหว้พระประจำวันเกิดใครที่เคยมาแล้วขึ้นไปเลยคนไหนยังไม่เคยมานะประเพณีขึ้นเขามิ่งโมลีศรีบุรพาก่อนจะขึ้นไปบนเขามิ่งโมลีเนี่ยต้องไปปิดทองพระประจำวันเกิดเสียก่อนอยากจะให้ปังอยากจะให้เฮงอยากจะให้รวยรวยรวยนะรวยรัวรัวรวยรัวแต่ว่าอย่างนั้นเกิดวันไหนไหว้พระองค์นั้นก่อนเลยเจ้าค่ะ
เดี๋ยวดูจุด ร้านค้าแล้วกัน นี่ ด้านล่าง โน่ ร้านค้าก็มีตลอด ร้านของกินนะ
สมมติว่าเราเกิดวันจันทร์
โอ้ร้านค้าก็เยอะนะ
ให้ไปปิดทองพระองค์ที่หนึ่งก่อน
ยาวเลย
พระปาง ถวายเนตรไม่ใช่ปางยิงลูกโทษนะโยมนะเห็นว่ามือกุมอยู่ตรงนั้นเขาเรียกปางถวายเนตร เกิดวันอาทิตย์ผู้ผิดนะไปปิดทองพระองค์แรกเขาเรียกว่าพระปางถวายเนตร
ในด้านบนก็จอดรถได้อยู่นะ
เกิดวันจันทร์ให้ไปปิดทองพระองค์ที่สองก่อน
แต่จะขึ้นมาจะชันหน่อยละ โอ้ร้าน
ชื่อว่าพระปางนั่งยากแล้วโยมก็ย้อนกลับมาปิดพระอาทิตย์ไปจนถึงองค์สุดท้ายให้ครบปกจบทั้งเก้าองค์จะได้รวยแน่ๆรวยแน่ๆรวยแน่ๆองค์ที่สองเขาเรียกว่าพระปางห้ามญาติ
ขายของเยอะอยู่นะ หมดละจุดนี้ ด้านหลังเป็นที่จอดรถนี่ เมื่อกี้ขึ้นไปด้านบนนู่นนะ โอ้ ลมแรงข้างบน
ไม่ใช่พระปางบายบายนะพระปางห้ามญาติจะยกมือสุรินทราหูเนี่ยเป็นอสูรที่มีฤทธิ์มากนะชอบออกไปทางนู้นทีออกไปทางนี้ที
คนยังไม่ค่อยเยอะนะเพิ่งเปิดวันแรกเลย
เหาะไปทางนั้นทีนะเหาะข้ามหัวพระพุทธเจ้าไปบ้างก็มีเหาะข้ามวิหารเชตวันไปบ้างก็มีด้วยความทะนงว่าตนไม่มีฤทธิ์มากนะองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
ก็ยังเปิดอีกหลายวันอยู่ 15ถึง 22
บุญกับพระองค์นั้นไปไหว้พระองค์นั้นสร้างพระองค์นั้นถวายพระปางนั้นเขายกนิยมกันนะนิยมถวายแต่เนี่ยเขามีข้อแม้ แต่ พระนะที่จะแก้กรรมได้จะต้องมีขนาด 49 นิ้วเป็นอย่างน้อยเนี่ย จะกว้างจะสูงจะอะไรก็ต้องใหญ่ประมาณ 49 นิ้วองค์เล็กๆใช้ไม่ได้นะโยมนะต้องที่ไหนก็ได้นะ เป็นพระเป็นลูกพุทธเจ้าเหมือนกันแต่ในนั้นน่ะที่สิงสถิตอยู่อาจจะไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เพราะว่าพระเนี่ยเข้าไปสิงสถิตได้มันต้องทำพิธีพุทธาเทวาภิเษกก่อนถึงจะมีความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้หรอกเป็นอาบัตินะเป็นอาบัติผิดศีลข้อนัตจคี นัจจคีตาวาทิสาวิสูกทัศนาห้ามดูละครของโขนหนังห้ามดูการร้องรำขับร้อง
บรรยากาศด้านบนงานเลย โอ้รถเริ่มมาแน่นแล้ว
ฟ้อนรำขับร้องประโคมดีดสีตีตาเหมือนเราไปหลวงพ่อโสธรเนี่ยหลวงพ่อโสธรไม่ได้ชอบดูละครรำนะ
ดึกๆ ก็ได้ไปกราบ หลวงพ่อโสธรด้านบนแล้วนะแล้วก็กราบหลวงปู่เกี้ยงครับด้านบน
เทวดาที่รักษาหลวงพ่อท่านชอบ
ลมแรงมากเลยหัวฟูเลยด้านบน
นะเราไปขอพรแล้วสิ่งที่จะอวยพรให้เราสำเร็จสำเร็จก็คือเทเขาเอามาอีกแล้วอีกหนึ่งแบงค์หนึ่งใบ
บนเขา เดี๋ยวเราจะเดินลงไปแล้ว
สาธุ
จุดทางเดิน
คนจะรวยเนี่ยเรียกไม่ยากนะเรียกปุ๊บปุ๊บมาปั๊บปั๊บ
โอ้ บันไดกว้างเลยแหละ
จะได้รวยฉับฉับรวยไปไวจะได้รวยล้นรวยเหลือรวย
บันไดชันนะ ขึ้นมา นี่
รวยไม่เสด็จเดิน
เดี๋ยวถ่ายทางลงให้ทุกคนได้ดูแล้วกัน
ฐานจิตอธิษฐานทีนะ
เดินขึ้นก็เหนื่อยแล้วนะเนี่ย นี่ ช่วงที่เรามาถึงก็ประมาณทุ่มหนึ่งนะตอนนี้ก็2 ทุ่ม คนก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะ ช่วงดึกๆคนก็จะเยอะขึ้น ขึ้นแล้วล่ะ
ทำบุญถือว่าดีแล้วโยม
นี่
นะถือว่าเราโชคดีแล้วนะ คนเรา นะมี
งานประจำปีก็เปิดประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละ ทุกปีของทุกปีเลย นี่ครับบรรยากาศสวยงามเลย
ดูอีกคนนึงนะ
มี
ไปทางนู้นเลยวัยรุ่น
ไฟสวยงามนะ
บางคนมีพันหนึ่งบอกรวยแล้วก็มีโยมนะเราโอกาสดีแล้วโยมเห็นคนพัฒนาโยมนาเงินเราหามาด้วยความบริสุทธิ์นะเอาโยมเชิญเจริญศรัทธาไปทำได้เลยไปติดเองเลยจ้ากรุงศรีอยุธยาลูกก้อนเดียวหรอกนะมันต้องมีอีกหลายๆก้อนมารวมกันถึงจะเป็นเจดีย์มหาธาตุมิ่งโมลีศรีบูรพาก็เหมือนกันสร้างมาเนี่ยหินน้อยหลายพันหลายล้านก้อนและหินก็มีทั้งเล็ก
วันนี้ก็ได้ทำบุญแล้วนะครับ
ปัจจัยที่เราทำบุญก็มีเล็กมีใหญ่เอามารวมๆกันก็เป็นแบบ
เดินไปเอารถก่อน
เป็นปึกเป็นแผ่น
จุดทางเดินลง
วัตถุร่วมด้วยช่วยกันแต่วันนี้มีน้อยก็ทำไปตาม
จุดนี้ก็สามารถนำรถขึ้นมาจอดได้นะแต่มันชัน
จะทำเพิ่มขึ้นก็ได้
เราจอดด้านล่างดีกว่าแล้วค่อยเดินขึ้นมาเอา
พระองค์หนึ่งนะ
ง่ายดี
ช่วยเหลือพระองค์หนึ่งด้วยนะ
นี่เราจอดบริเวณด้านล่างตรงนี้แหละ
ไปรุ่นหมดห่วงนะ สาธุ เอาเรื่อง
คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะ
คนจะรวยเรียกไม่ยากน้องสาวคนเล็กมาแล้ว สาธุ100
โอ้ข้างล่างตกแต่งไฟสวยเลย
จ้า
ฝั่งนู้นก็เป็นห้องน้ำ
แล้ว
ตรงนี้ก็จอดได้เหมือนกันนะ
ถ้ามีก็มีไม่มีโก้นะเอามาติดเลยมาติดเลยจ้าสาธุ คนจะรวยเนี่ยเรียกไม่ยาก เรียกปุ๊บปุ๊บมาปั๊บปั๊บจะได้รวยจับจับรวยไวๆนะ
นี่มุมด้านล่าง เป็นมุมด้านล่างสวยเลย
เอามาแล้วบทโบเต้มา สาธุไม่รู้ใส่ชุดอะไรเห็นใส่เสื้อโปเต้เลยเรียกโปเต้นะเอาสาธุ วัยรุ่นอย่าเพิ่ง